เลี้ยงนกซันคอนัวใช้กรงไซส์ไหนดี นี่เลยค่ะ แบมแนะนำเป็นกรงไซส์ L นะ จริงๆ นกซันคอนัวเนี่ยเขาสามารถอยู่ได้ทั้ง 3 ไซส์เลยค่ะ ตั้งแต่ไซส์ S M L นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นไซส์ L เนี่ยเขาก็จะมีพื้นที่เล่นที่บินได้เยอะกว่าแค่นั้นเองค่ะ ไซส์ L จะเป็นไซส์ที่ใหญ่สุดของทางร้านนะคะ ก็จะสูงอยู่ที่ 157 เซนค่ะ แล้วก็ลึก 94 แล้วก็กว้าง 94 ค่ะ ด้านหน้านะคะก็จะมีเป็นประตู 2 บานค่ะ ก็คือด้านบน 1 นะคะ แล้วก็ด้านล่างอีก 1 ค่ะแล้วก็มีช่องใส่อาหารแยกให้ด้วยนะคะ เวลาให้อาหารน้องเนี่ยจะได้ไม่ต้องเปิดประตูบานใหญ่ค่ะ พื้นกรงด้านล่างนะคะ สามารถดึงออกมาล้างทำความสะอาดได้แบบนี้เลยค่ะ ถาดรองสีดำนะคะ ก็จะมีให้ 2 ถาดค่ะ แบบนี้เลย และด้านข้างนะคะ เราออกแบบให้มีช่องติดตั้งรังนอนค่ะ หรือถ้าใครไม่อยากติดตั้งเนี่ยก็สามารถเอาสายเคเบิลมาล็อกได้ด้วยเช่นกันค่ะ และตอนนี้ไซส์ L ลดราคาจาก 13,000 บาท เหลือเพียง 9,290 บาท แถมฟรีคอนลับเล็บนกให้ 3 อัน และส่งฟรีทั่วประเทศ สินค้ามีจำนวนจำกัดใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ